Episode ที่ 20 จากวิศวกรสายกูทำไม่ได้ สู่สายเดี๋ยวกูจัดให้ Fixed to Growth Mindset สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้งั่งอยากเก่ง กับผมไอ้งั่งคนเดิม ที่วันนี้มาพร้อมกับความกดดันนิดหน่อยวะ <laughs> คือช่วงนี้ไถฟีด Facebook หรือ TikTok ไปทางไหน ก็เจอแต่ข่าวเทคโนโลยีล้ำๆ จนบางทีผมก็นั่งเกาหัวนะว่า เฮ้ย นี่กูยังเป็นวิศวกรยุคเดียวกับเขาอยู่หรือเปล่าวะ เพื่อนๆ เคยเป็นไหม เวลาเห็นข่าวบริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่ในไทย ประกาศปรับตัวไปทำ EV 100%หรือข่าว AI ที่ตอนนี้แม่งคำนวณโครงสร้างได้ภายใน 5 วินาที แล้วเราดันรู้สึกหนาวหนาร้อนๆขึ้นมา ถ้าเคย นั่นแหละครับเพื่อน คือสัญญาณว่า Fixed Mindset ในตัวเรากำลังทำงานอยู่ ไอ้คำว่า Fixed Mindset เนี่ย ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ กูก็เป็นของกูแบบนี้ เปลี่ยนไม่ได้หรอก ซึ่งในโลกวิศวกรรมยุค 2025 มันอันตรายกว่าพิษ PM 2.5 อีกนะเว้ย <laughs> ลองดูตัวอย่างใกล้ตัวดิ ช่วงปีที่ผ่านมาเราเห็นข่าวเรื่องสงครามราคารถ EV ในไทยใช่ปะ ค่ายรถเก่าๆ บางเจ้าที่ยึดติดกับเครื่องยนต์สันดาปหรือ ICE แบบเดิมๆ ไม่ยอมปรับตัว เพราะคิดว่ายังไงคนก็ใช้รถน้ำมัน เป็นไงล่ะ ตอนนี้ต้องรีบหั่นราคาสู้กันจนเลือดสาด หรืออย่างพี่ๆช่างเครื่องยนต์บางคนที่บอกว่า กูซ่อมแต่เครื่องยนต์น้ำมันมาทั้งชีวิต เรื่องไฟฟ้ามันยากไป กูทำไม่ได้หรอก เนี่ย นี่คือ Fixed Mindset แบบชัดเจนเลยเพื่อน มันคือการที่เราขีดเส้นกั้นศักยภาพตัวเองไว้ ทั้งที่ความจริงแล้ว ความรู้มันอัปเดตกันได้เว้ย เหมือนที่ TDRI เขาเคยเตือนไว้เลย ว่าถ้าวิศวกรหรือช่างไทยไม่ปรับทักษะไปสาย EV หรือดิจิทัล เราอาจจะเป็นคนตกงานที่เก่งที่สุดในอดีตก็ได้นะ <laughs> ทีนี้มาดูฝั่ง Growth Mindset กันบ้าง มันไม่ใช่โลกสวยนะ แต่มันคือการมองโลกแบบวิศวกรที่อัปเกรดเฟิร์มแวร์ตลอดเวลา เมื่อไม่กี่วันมานี้ ผมเพิ่งอ่านข่าวงาน AI Innovation Summit 2025 ที่กรุงเทพ เขาพูดคำหนึ่งน่าสนใจมาก เขาบอกว่าวิศวกรที่จะรอดไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่ใช้ AI เป็น เพื่อนๆเชื่อไหม เดี๋ยวนี้วิศวกรสายโยธาบางคนใช้ AI ช่วยจำลองแรงสั่นสะเทือนอาคาร หรือสายอุตสาหการใช้ digital twin คุมโรงงานกันแล้ว ถ้าเรามี growth mindset เราจะไม่อิจฉา AI นะ แต่เราจะถามว่า เฮ้ย ไอ้ AI ตัวนี้มันใช้ยังไงวะ สอนกูหน่อยดิ จำข่าวที่อุโมงค์รถไฟฟ้าความเร็วถล่ม หรือสะพานแถวพระราม2ที่มีปัญหาบ่อยๆ ได้ปะ ในมุมวิศวกรที่มี growth mindset เขาจะมองว่านี่คือบทเรียนราคาแพง เขาจะเอาข้อผิดพลาดมาวิเคราะห์ มาเรียนรู้มาตรฐานความปลอดภัยใหม่ๆ ไม่ใช่แค่พูดว่า ดวงซวย หรือก็ทำตามแบบแล้ว เพราะการหยุดเรียนรู้ในสายวิศวะ เท่ากับเรากำลังเอาชีวิตคนอื่นมาเสี่ยงนะเว้ย <laughs> เอาละผมเองก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ยังเป็นไอ้งั่งที่อยากเก่งเหมือนเดิม แต่วันนี้ผมเริ่มเปลี่ยน 3 อย่างนี้ แล้วรู้สึกว่าชีวิตวิศวกรกากๆของผมมันมีความหวังขึ้นว่ะ 1. เปลี่ยนคำศัพท์ในหัว จากเดิมที่เจอซอฟต์แวร์ยากๆ แล้วบอกว่า กูทำไม่ได้ ให้เปลี่ยนเป็น กูตอนนี้ยังทำไม่ได้ แต่กูขอเวลาลองเล่นดูสักอาทิตย์ เชื่อไหม แค่เติมคำว่า ยังเข้าไป สมองมึงจะเปิดรับทันที เหมือนเราแก้สมการที่ติด variable ไว้อะเดี๋ยวก็หาค่าได้เอง 2. มองปัญหาเหมือนบั๊กในโปรแกรม เวลาหัวหน้าด่า หรือหน้างานมีปัญหา เช่น เทปูนแล้วร้าว หรือเครื่องจักร error อย่าเพิ่งนอยจนอยากลาออก ให้มองว่า อ๋อ นี่คือบั๊กที่ต้องแก้ ยิ่งมึงแก้บั๊กเก่ง มึงยิ่ง level up เหมือนข่าวที่เด็กวิศวะไทยที่ชนะรางวัล Super AI Engineer เขาไม่ได้เก่งมาแต่เกิดนะ แต่เขาลองผิดลองถูกจนชำนาญเว้ย 3. หา feedback แบบหน้าด้านๆ ยุคนี้อย่าเก่งคนเดียวเพื่อน เดินไปถามรุ่นน้องที่มันใช้โปรแกรมเก่งๆ หรือถาม AI ก็ได้ น้องครับ พี่อยากเขียนโค้ดคุม robot ตรงนี้ น้องสอนพี่หน่อย การยอมรับว่าเราไม่รู้ในวันนี้ จะทำให้เราโคตรเก่งในวันหน้าครับ เพื่อนๆครับ โลกปี 2025 มันหมุนไวกว่าสว่านไฟฟ้าซะอีก <laughs> อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความมั่นใจผิดๆมาหยุดเราไว้ ผมเองไอ้งั่งคนนี้ก็จะเลิกพูดว่าตัวเองโง่ แล้วจะเริ่มลงมือทำสิ่งที่ยังทำไม่ได้ไปพร้อมกับพวกคุณ มาพัฒนาตัวเองไปด้วยกันนะเพื่อน เพราะถ้าไอ้งั่งอย่างผมยังอยากเก่งได้ พวกคุณที่เป็นวิศวกรยอดฝีมืออยู่แล้ว แม่งไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้หรอกครับ สำหรับวันนี้ไอ้งั่งอยากเก่ง ต้องขอตัวไปลงคอร์สเรียน AI เบื้องต้นก่อนนะวะ เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> เจอกันใหม่ episode หน้า สวัสดีครับ